สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูลูกไก่อายุ สอง สัปดาห์กว่าๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง วิธีดับกลิ่นแล้วก็ไล่ไรไก่นะครับกำจัดไรไก่นะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอนะครับ วิธีก็คือผมจะเอาตะไคร้หอมนะครับมาช่วยในการดับกลิ่นนะครับ ซึ่งตะไคร้หอมก็ มีเขาเรียกว่าสรรพคุณอยู่แล้วก็คือช่วยในเรื่องของป้องกันหวัดนะครับ แล้วก็ไล่ไรไก่นะครับ ซึ่งไรไก่นี้ก็เป็นศัตรูนะครับของลูกไก่หรือว่าแม่ไก่เราเช่นกันนะครับ ที่สำคัญช่วงนี้ครับฝนตกนะครับ ทีนี้ฝนเมื่อฝนตกแล้วนะครับ ความชื้นในอากาศ มันสูงนะครับ จึงทำให้กรงอนุบาลเราอาจจะส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ทีนี้ในกรงอนุบาลเวลาไก่ถ่ายมูลหรือว่าเยี่ยวลงไปนะครับ มันก็ แห้งช้านะครับ จึงเกิดความชื้นและเกิดแก๊สได้นะครับ ซึ่ง ถ้าลูกไก่นะครับ เจอกับความชื้นในอากาศเขาเรียกว่าอะไรมูลเมื่อเมื่อเจอนะครับ เมื่อได้รับกลิ่นมูลมูลของตัวเองนะครับ แล้วก็กลิ่นเยี่ยวกลิ่นอะไรจะทำให้ไก่เราป่วยง่ายนะครับ แล้วก็ซึมสุดท้ายแล้วก็ตายนั่นเองนะครับ วิธีป้องกันเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ครับตอนที่ผมทำคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเวลาช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็เหมือน ฝนจะตกนะครับ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็อากาศจะชื้นนิดนึงนะครับ อากาศเย็นนะครับ ผมก็เลยเปิดไฟไว้ให้เขาแบบนี้นะครับ สำหรับลูกไก่นะครับ ในช่วงอายุ แรกเกิดถึงหนึ่งเดือนนะครับ ยังต้องใช้ไฟกกนะครับ เมื่ออากาศหนาวเย็นนะครับนี่ครับ ก็ต้องมีไฟกกให้เขาแบบนี้นะครับ อาหารนะครับที่ผมให้เขากินนะครับ ตอนนี้ก็กินเกือบหมดแล้วนะครับ อีกรางนึงหมดแล้วนะครับ ผมให้แค่สองรางนะครับทีนี้ ถังน้ำนะครับ ผมก็ ให้เขาสองถังแบบนี้นะครับ เอ่อเมื่อเช้านะครับ ผมทำวัคซีนผมก็เลยใส่ยาผสมยาให้เขานะครับ เป็นยา เอ่อพวกยาปฏิชีวนะนะครับ ลดไข้นะครับ แล้วก็มีวิตามินอีก กระปุกหนึ่งนะครับ ยากระปุกหนึ่งนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ให้เขานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับ หลายๆคนนะครับที่เจอปัญหาแบบในช่วงหน้าฝนนะครับ กรงอนุบาลเรามีกลิ่นนะครับ กลิ่นเหม็นนะครับ หรือชื้นนะครับ อาจทำให้ไก่เราป่วยได้นะครับ ลูกไก่เราอาจจะซึมป่วยได้นะครับ ผมก็เลย ลองเอาใบตะไคร้มาใส่เป็นตะไคร้หอมนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้กับพวกไก่ใหญ่นะครับ พวกไล่ไม่ให้ไรไก่มารบกวนไก่ของเรานะครับ ผมก็เลยเอามาใช้นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นตะไคร้หอมนะครับ นี่ ตะไคร้หอมช่วยในเรื่องของ เอ่อกำจัดไม่ใช่กำจัดสิครับไล่ไรไก่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีกลิ่นหอมดับกลิ่นกรงอนุบาลเราด้วยนะครับ ปกติถ้าผมไม่ใส่ใบตะไคร้นะครับก้มลงแบบนี้ก็คือจะมีกลิ่นเหม็นนะครับ แต่ผมมาใส่แบบนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของดับกลิ่นได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับใบตะไคร้หอมเป็นสมุนไพรได้ด้วยนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันโรคทางเดินหายใจนะครับ พวกหวัดต่างๆนะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเราต้องหมั่นดูลูกไก่เลยนิดนึงนะครับ อากาศ มีอากาศมันมีความชื้นสูงนะครับ ความชื้นสูงในอากาศนะครับ ก็อาจจะทำให้ไก่เราป่วยป่วยได้นะครับ พวกระบบ โรคระบบทางเดินหายใจนะครับนะครับ ไก่ก็จะซึมนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งทำวัคซีนไปก็จะมีซึมบ้างนะครับ เพราะว่า ก็เหมือนคนนะครับทำวัคซีนก็อาจจะไม่สบายได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่ยาให้เขากินแบบนี้ครับ ใส่ยาใส่วิตามินนะครับ ลดความเครียดนะครับ ป้องกัน ลูกไก่เราเป็นไข้ไม่สบายนะครับ นี่ครับ อาหารนะครับ อายุสามสัปดาห์ผมก็ยังให้เป็นอาหารไก่แรกเกิดนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตเขานะครับ นี่ครับ ครับใส่รางอาหารแบบนี้ก็ยังมีเขี่ยทิ้งบ้างนะครับ ลูกไก่ก็จะเขี่ยทิ้งบ้างนะครับ นี่ดูใบตะไคร้นะครับ ตะไคร้หอมผมมาใส่แบบนี้เลยนะครับ ตอนเช้าค่อยออกนะครับ นี่ครับ ก็ช่วยดับกลิ่นและป้องกันหวัดได้ด้วยนะครับ ผม อลองใส่แบบนี้แล้วช่วยลดปัญหาไก่ป่วยได้จริงๆนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้ง เอ่อ ถ้าเป็นหน้าร้อนจะไม่ค่อยมีเอ่อจะไม่ค่อยเจอ ปัญหากรงอนุบาลไก่มีกลิ่นหรือว่ามันชื้นนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยกรงอนุบาลมันจะชื้นนะครับ มันไม่แห้งมันเปียกแล้วทีนี้มันทำให้มีกลิ่น นะครับ ซึ่งกลิ่นจากมูลไก่ จากเยี่ยวไก่นะครับ มันอาจจะทำให้ไก่เราป่วยได้นะครับ เพราะว่าไก่เราอยู่ในกรงที่แบบแออัดนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าอากาศถ่ายเทไม่ดีนะครับ ก็อาจทำให้ไก่เราป่วยได้ อาจจะสูญเสียลูกไก่ได้นะครับ นี่ครับ ใบตะไคร้ก็ใส่แบบนี้นะครับ เป็นใบตะไคร้สดนะครับ เขาก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ ช่วยได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ลองทำดูนะครับ ก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลอง เอ่อเอาไปปรับใช้ดูกับการเลี้ยงไก่อนุบาลลูกไก่ของท่านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อลดปัญหาไก่ป่วยนะครับ ไก่ไม่สบายนะครับ และลดการสูญเสียนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ